ครับผมการการเจอกันของ ดาร์คอิเล็กคูล่ากับรอยัลพาลาดินสายเบรฟ อีดาอีกแล้ว
เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ครับ
จัดไป
อันนี้ผมมีอยู่แล้วครับ คุณอย่าหลอน
โอ้ขอโทษครับ ชุบชุบชุบคุณเริ่มก่อนนะครับ
อ้าวขอโทษขอโทษ อืมอ้าวเฮียมือ
รอยันเพย์แมนหายไม่ได้ใช้เลย จบยัง
จบละ
ดอ เฮ้ย ไลท์แวน
ฮิตครับ
จบเทิร์น
เทิร์นจั่ว ไลท์ครับ ไลท์เปิดห้า
ดักนิดสองไปเข้าสุดโซ ไม่เกินสองใบ เปิดเจ็ดเปิดไหม เยเกอร์บัตจั่ว เฮ้ย บอกเลยว่า เล่นอย่างชิว โอ้โห อีกตั้งชั่วโมงหนึ่ง
เก้าพัน
เก้าพันทิกเดียวข้างนี้ตีไม่เข้า
ใช่แล้ว
คีออแวน
สิบสี่
เข้าเลย มีอะไรไหมไม่มี
อืม
แดมเช็ค
ผ่าน
แซนดอ ไลนกรีซิกยิงแดมไม่ได้
อืม
อืม เฮ้ย อันนี้มันบอกว่า ดังนี่บอกสองพัน
บวกสองพันดาร์กเนต
งั้นตีข้างนี้สิบสี่ เช็คจบเทิร์น
ขอกล่องนึงนะเนาะ
เอาเลยครับ ผมจับมาทิ้งหมดเลยเนี่ย ไปแล้ว
สี่
ทีเดียวข้างนี้ตีไม่เข้า
อือฮึ
เอ้ย
สี่
อืม เท่าไหร่ ขอห้าพัน
ห้าพัน
อืม ให้ห้าพัน
สิบหก
เข้าเลย
หิวหิวไม่ได้พลังข้าง ผ่านแล้ว
สแตนดอร์ ไลท์ สกิลเมื่อเข้าสู่ช่องสบัต ซูเปอร์คอเบฟสบัตเบฟซูเปอร์คอเบฟ
เรียกในเกมกันเนี่ย
เออ มันก็พอๆกันพี่บล็อกกันสีเหมือนกัน สไตล์ ไตกิวสบัตเบฟซูเปอร์คอเบฟ อืม
นายบอกสูสีทำไมมันหนึ่งต่อสี่วะ
ไม่พี่ เดี๋ยวผมตั้งใจปล่อยดำ คอ คอ สกิลอันไม่ไง แถวหน้าบวกสามพันสกิลเฟลิกแถวหน้าบวกห้าพัน
ลูกเต๋าไม่เอามาด้วยเอาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
มันบอกเลขตรงตัวอยู่
เลส อันนี้บวกสองพันจะตี
อืม
อันนี้บวกห้าพัน สิบสี่ ตีข้าง ยโซหนีไหมแล้วได้จัวโอเค
เก็บ จั่ว
อันนี้ตีสิบห้านะแล้วบวกสามพันสิบเจ็ดตีมือเบฟเข้าบ้านหนึ่งซูเปอร์เรียคอ
สิบเจ็ดบอก
สุไลมานเออสิบเจ็ด ซูเปอร์เรียคอเกตสองเบฟ
โอ้โหมา มือเบฟด้วย
อันนี้
สับมือกับโซ
ตี อันนี้สิบสอง
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
สิบสองบวกห้าพันสิบเจ็ด อันนี้กันแล้วใช่ไหม
อืม
สิบเจ็ดเข้าบ้านหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ซูเปอร์เรียคอเกตสองเบฟสิบเจ็ดขอสิบ ริวาโล ริวาโลบวกสองพัน
นี่ไปโรดที่เป็นกองหลัง
โอ้โห
อ่า จัดเป็นหนึ่งมุกแบบไม่หาเงียบกิ๊บ
ปล่อยใช่ไหมสิบเจ็ดเข้าบ้านหนึ่ง
อืม
สิบเจ็ดตรีซูเปอร์เรียคอสุไลมาน
หนึ่งสอง
ขอสิบ สิบเจ็ด สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตี สกิล
ขี้ออแวน
คาร์บัสทิ้งมือซูเปอร์เรียคอ เอสคอร์
นี่มันใช้เรื่อยๆเนาะ
มา
ถ้าเข้าก็บวกสามพันได้เลยเหรอ
ใช่ใช่
นี่บวกสองพัน
อืม
สามหมื่นหนึ่งตีบัน พีจี ทริปเปิล เช็คฮิว
อยู่ได้
ฮิวได้
โอ้โหมัน มันได้โหดจังวะ
พลัง สแตน สแตน
อืม
อันนี้ยืนเท่าไหร่ครับ
สิบหก
สิบหกอันนี้ตีสิบเจ็ดยี่สิบสองเช็คสแตน สแตน
โอ้
เฮ้ยเชียเกือบตายครับ
พี จี อันนี้ มือไม่เบฟแล้ว ลบสามพันสิบหก
ปล่อยเลย
อ่ะ อันนี้
ปล่อยอีก
โอเค จบเทิร์น
เทิร์นจัว
ทีหนึ่งกับตีโซน มือไม่เบฟถ้ามือเบฟกดเทค
สไตล์
ตัวเริ่มตัวน้องตัวเริ่ม
ตัวเริ่มจะตายก่อน
เอา
ยัดจัวสอง
เออรีซิสสองตัวนี้
อือฮึ เทคฐานชาร์จสอง ดังหนึ่งในโซขึ้นมือ
แค่ห้าทีแล้วก็จบไปนั่นแหละครับ
ขอ บาลัม
อันนี้มันกดเทคคนอื่นได้ไหม
อืม
เมื่อจบเทิร์นสมมติจบเทิร์นนี้
เมื่อจบเทิร์นได้
โอเค งั้นเตรียมกด
ไหนบาลัมตัวไหนรีซีบ้าง
สองตัวนี้แค่นั้น
ยิงเว็บเทียม
เอ้ย
ชาร์จสี่
มีการหลอกแล้วนะว่ากดได้ไหมใช่ไหม
ไม่ ผมจะกดอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ชาร์จ ถ้าสิบสามใบเทคเกิด
ห้ามการ
อันนี้สูน้ำกาด
ใช่แล้ว อืม
ไงดำ
ไหนชาร์จจั่วโซสิบสองละ
ชาร์จตัว เจ็ดเค
โซสิบสาม
อย่าง
มึงสับยังไงของมัน
มืออย่างป๊อก มืออย่างป๊อก ชาร์จจั่วไอเดม
ชาร์จ
งายไปแล้วไม่มีให้งาย
อือฮึ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
รู้แล้วว่าทำไมต้องใส่แมวอย่างนี้นี่เอง
ไม่เอาอะไรวะ
แมวสไตล์ฟรี
อืม ตีสิบหกหนึ่งศูนย์ห้ามกัด
มันตีสามสิบเอ็ด
ใช่แล้ว
อันนี้ตีอะไร อันนี้การ์ดได้ศูนย์การ์ดได้
ศูนย์กัดได้
อันนี้ปล่อย คิ ให้ผลทั้งหมดต่อกับแวน
ตีข้างสิบห้า
เท่าไหร่สิบห้า
ใช่แล้ว
ตายไป
ตีแวน
จีการ์ด มือมีสามใบ เพอร์เฟกต์การ์ด
เฮียอะไรเนี่ย ดูหน่อยนะ
สอง
ครับ
สามสแตนพลังข้าง
อ่ะฮะ
สี่ฮิวพลังข้าง อืม
โคตรหล่อเท่น้อง
บวกสองหมื่นเอ้ยบวก สองทิกเป็น อะไรวะ สองทิกหมื่น
อันนี้มันยืนสิบหกอะสิบหก
ห้าพันอ่าเป็นบวก
ยี่สิบหกครับสองทิก
ยี่สิบหก ยี่สิบหก
สามหก
ตี เดี๋ยวนะ ยี่สิบหกสองหก
อ่ะฮะ
ตีข้าง
ที่ข้างตาย
จบเทิร์นเก็บ
สกิลนะจบเทิร์น
เลือกรีไทายตัวหนึ่ง
เรียกแถบตัวหนึ่งอันนี้ซีเรียกไม่ได้เนาะนี่ก็ตาย
อืม
อ้าวอด
อดกดเลย จบเนาะ
จบแล้ว
สแตนดอ สไตร์ รวมเกียรติครับ เกียรติอะไร
ฟีเดส
เดี๋ยว ผมเช็คก่อน
นี่ของใหม่มาแล้ว
ไม่มีเวฟ
สกิลเข้าบ้านหนึ่ง จี บี ซี ขยับขึ้นไปข้างหน้า อืม อยากมือเบียบจัง
เดี๋ยวมันต้องคอการ์ดจากคอจากมือปะ
ไม่ไม่ไม่โอ้คอก็จะมือ
อืมการเดียน
แย่อยู่
อืม
อ๋อ มันบอกว่า ถ้าแหว่งมีการเดียน อันนี้บวกสองพันเจ็ดแปดเก้าสิบ เข้าสามพันสามพัน
อือฮึ
มันคอได้กี่ใบเนี่ยไปเนี่ย
ไม่ไหนพี่สามใบ
ฟีเดสนะ
ครับ
ใช่แต่ไม่มีเวฟ
เจ็ดแปดเก้า
มันก็มีแค่นั่นแหละ
เจ็ด
สิบสาม
อืม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอันนี้ ยี่สิบแปดสิบสามตี ขอสองใบ แว่น ซูเปอร์คอกัสสามใบ
มันต้องการสอง
มือมีกี่ใบครับ สกิลบอกว่าถ้าการมีถ้ามีการเดียนใบเดียวจะฮิต
มันบังคับให้กาดสอง มีสี่ใบ
โดยที่ไม่สนค่า power มีสิบใบใช่ไหม
ใช่แล้ว
อีกเกม อีกเกมเลยครับ call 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 รีซิตรีซิตแถวหน้าบวกห้าพันบวกคิ
เออ เออคุณมีความสามารถเบฟ
มือเบฟ แถวหน้าบวกเจ็ดพัน
แวนปอย
ปล่อย
เออ
คิดได้
เออไม่ตายหรอก
เช็ค
ผมรู้
เช็ค เช็ค
หลอดแล้ว
อืม ชิบหายแล้วไม่เบฟแล้วอันนี้
ไม่เบฟแล้วเหรอครับ
เฮ้ย อ๋อไม่เบฟแล้ว
ไม่เบฟแล้วเหรอครับ
อ่ะตี มีทิ้งไหม
ไม่มี
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ฮะ อ๋อ ขอให้หมด
เนาะอืมสิบเอ็ดขอสองกาด
อ่ะ
ไหนล่ะ เก็บจั่ว แล้วก็ขอกาดอีกใบหนึ่ง
อืม สิบแปดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าอ่ะ โอเค ยืนหนึ่งกับจบเทิร์น
ไปตายมึงอะ
โอ้ยังแย่ ถ้าเอาไปนี้กลับ
คอหมดจบแล้วน้องใช่ป่ะ
ไม่ผม
ไม่ไม่จบเลยเลย
ผมไม่ได้อ่านอ่านแต่ไม่เป็นไร
ชาร์จสอง ดังเนตขึ้นมือ
ถ้า เออใช่ถ้าคอหมดมันก็จะบวกพลังแต่เขาก็น่าจะการได้เลย
ผิดแผนไปนิดนึง
ใช่น่าจะคอบวกพลังไปเลย
ยิงเทิร์นที่แล้วผมเอาพีจีได้นะแต่แต่ไม่ได้ศูนย์ห้าม
แต่ไม่เป็นไร
เทคพีจีความ บายตัวเอง
อ่ะ
ขึ้นมือ ขอกัดทิ้ง
เลือกเก็บสองสองใบ หนึ่ง สอง
เทค ซักคิวัตความ ชาร์จหนึ่งจอสองทิ้งหนึ่ง ทิ้ง งาดำ
โอ้ยให้ตายเด้
คอซักคิวัตความ
อ
ชาร์จหนึ่งจอสองทิ้งหนึ่ง
อ่ะฮะ
ทิ้ง
โอเค
คอแมวกับไม้ชาจั่ว
รู้จักแมวไหม
ต้องรีบใช้ก่อนโดนแบรนด์
ใครแบนวะ
เออมันโดนเพ่งเล็ง
โดนเพ่งเล็ง
แต่ น่าจะไม่โดนเยอะ
คอ
อย่างมากก็เหลือใบเดียวอันนั้นก็คือสูงสุด
ขอขอ สิบเอ็ดตีเอสซัสซินโดด
ข้างนี้เท่าไหร่ครับ
บูสองหมื่น
ข้างนี้ละ
ข้างนี้บวกหมื่นสองหมื่นเอ็ด สี่หมื่นเอ็ด
สี่เมตรอือหือ
ใช่แล้วสี่หมื่นเอ็ดสองคีเอ้ยไม่ใช่สองคีคีเดียว
ห้ามอะไรไหม ห้ามอะไรไหม
ห้ามศูนย์
อย่างเดียว
แม่นแล้ว
แวนตีเท่าไหร่ครับ
แวนตียี่สิบหกถ้าโยนพลังตัวเองจะเป็นตีสามเอ็ด แวนตีกดเทคความไงเบดาเมา เก็บศูนย์ทั้งหมด มือยัดโซสองใบ
ทำไมไม่ขอนกออกมาสองใบ
ช่องพี่กลายเป็นช่องดาร์กแล้ว
ไอ้นี่มัน เอ้ยไม่เป็นไร
ทำไมวะ
ไม่ผมเพิ่งเอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เรียงทิก
ใช่
ปั๊บ อันนี้มันไม่เอาศูนย์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค ยี่สิบเอ็ดไม่เอาศูนย์
แวนห้าพันนี่ห้าพัน
อือหือ
แวนตีสามเอ็ด
เข้าเลยเข้าเลยลุ้นฮิว
อะไรวะน่ะดรอปอ่ะ
ใช่ แตนพลังข้าง
อือหือ
พลังข้าง
ฮิวเดียวรอด
อืม
แตนพลัง
ลุกมาตีตีสแตนอีกสแตนตี
โอเคครับจบกันไป โอเคเป็นของดาร์กอีกแล้วนะ